กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้สาวคัดก็เดินทางมาที่ บ้านดังอะไรเบืองหนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นชนเผ่าตะโอ้ยเนาะมื้อนี้สาวคัดก็เดินทางมาหาครอบครัวอันที่ถือไฟไหม้เนาะเอาเครื่องเล็กๆน้อยๆมาซอยเหลือเพิ่นแล้วก็เอาเงินจำนวนหนึ่งมาให้น้อง เอิ้นเราซีแหล่ซะเนาะเปลี่ยนชื่อเราซะเอิ้นน้องซีแหล่เนาะ เอาเงินเล็กๆน้อยๆจาก เอฟ ซี ทาง TikTok มาให้เพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นเครื่องเล็กๆน้อยๆของสาวคัดเนาะมาเฮอทางครอบครัวไฟไหม้เนาะส่วนว่าขนมสาวคัดก็สิเอามาแจกเนาะ นี่เนาะเพิ่นได้เหินลังเมอแล้วเนาะเดี๋ยวสาวคัดสิพาไปเบิ่งไปสมเนาะมาอัปเดตเนาะ มีลาดผักส่วนมาซอยเพิ่นแม่นเพิ่นได้เหินงามๆอยู่เลยเนาะผู้ครอบครัวที่ถือไฟไหม้ อันนี้ก็ครอบครัวน้องซีแหล่เนาะเดี๋ยวสิเฮาไปหาเพิ่นเลย นี่ก็เครื่องเล็กๆน้อยๆเท่าที่สาวคัดมีเนาะก็เอามาเฮอครอบครัวเพิ่น สบายดี <laughs> สบายดี น้อง แม่จะเด้ อยู่เพื่อน นี่เนาะ บรรยากาศบ้านเพิ่นก็คือเก้าเนาะยามแรงๆอากาศดี นี่นะ อันนี้สิเป็นครอบครัวที่ถือไฟไหม้แล้วเพิ่นได้เหินล้างมือแล้ว เดี๋ยวสาวคัดสิเอาเงินมาเหืออันน้อง ซีแหล่ก่อนเอิ้นแล้วซีแหล่ซะเนาะ <laughs> อืม เป็นจาก เอฟ ซี ทาง TikTok นะบางบางคนก็ ไปเห็นคลิปสาวคัดที่เอาลงคลิปน้องนะบางคนก็คิดว่าน้อง ยังมีอ้อจักคอนะบางคนก็อย่าซอยเลยนะสาวคัดก็บอกว่าน้องได้อ้อเลยเด้อน้องหายดีเป็นปกติแล้วเขาเจ้าก็เออว่าอย่าซอยว่าเอ็นดูครอบครัวน้องเนาะเอาเงินมาเฮอน้องหั้นนะสาวคัดก็เอามาเฮอเนาะเป็นสะพานบุญเฮอหั้นนะ แล้วก็สิเอาเครื่องมาเฮอครอบครัวนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเงินมาเฮอน้อง สิแลก่อน สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อสบายดีเพิ่นเด้อ
สบายดี
มื้อนี้สะพัดเอาเอาเงินมาเห่อน้องซีแล่เนาะดีใจบ่ได้เงินนี่
ดีใจ
<laughs> มื้อนี้ไปไสแน่มื้อนี้
ไปตีมอง
ไปตีมอง
อืม
โอ้ไปตีมองก็คือไปทุ่มมองหรือว่าไปหาปลาเนาะ
กับบ่าวซ่อนนั่นแหละ
อยู่เซโอ้ไปกับตากล้องเนาะ
เออ
เซมีเซบ่
เออ
ในบ้านเจ้าเซทางใด
แน่ พุ่น
โอ้เซทางพุ่น
อืม
บ่ได้ไปหับจ้างเฮ็ดสวนมันแล้วบ่
บ่
ถ้าไปกับมือหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ
แม่น
ได้มือหนึ่งร้อยกว่าบาทเนาะน้องอันสิแลเพิ่นไปหาหับจ้างอันเซหญ้าโซนมันอะไรนำเขาเจ้าเนาะมื้อเริ่มมีได้เวไม่ได้งานน้องก็ไปหาอยู่หากินหาปลาคือมื้อนี้ก็ไปหาปลาน้องเพิ่นว่าไปทุ่มมองเนาะได้ปลาหลายอยู่บ่
บ่ บ่ได้เลย
โอ้ไปหาอยู่เซเฮือนเอื้อยเด้อหลายๆปลา <laughs> อันนี้แม่นเงินเด้อเด้อสคัดสิมานับเพื่อเบิ่งเด้ออันจากอัน เอฟ ซี ทางฝั่งฝั่งไทยเนาะจำนวน เจ็ดแสนกีบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
คลิปนี้สาวคัดลงไปแล้วเนาะ ก็ถือปิดสร้างรายได้หั้นนะ เนื่องจากว่าติดเพลงเนาะ เฮือนข้างๆแล้วเปิดเพลงดังดังเนาะ แถมเป็นเพลงดังอีกเนาะ เพลงติดลิขสิทธิ์อีก สาวคัดก็เลยมาปิดเสียงเนาะ มาปิดเสียงแล้วพากย์เอา แล้วก็สิลงเมื่ออีกรอบหนึ่งเนาะ ส่วนว่าเงินจำนวนนี้เป็น เอฟ ซี จากทาง TikTok เนาะ เพิ่นฝากมาแม่น หนึ่งพัน บาทกับหนึ่งร้อย แต่สาวคัดก็อธิบายเรื่องทางร้านรับโอนเงินเพิ่นหักไป ยี่สิบบาทต่อ หนึ่งพัน เนาะ ก็สิถูกหักตอนสาวคัดไปเอาเงินสดจากร้านค้าอีกเนาะ เพราะว่ามีมีตู้ เอ ที เอ็ม สิกดหั้นนะ ก็เลยไปเอาเงินอยู่ร้านค้าแล้วก็ถูกร้านค้าหักอีก สิบพัน กีบหั้นนะ ก็ยังเหลือเงินอยู่ เจ็ดแสน กีบเนาะ มามอบให้กับทางน้องซีแหล่เนาะ ส่วนว่าเสียงต้นฉบับของคลิปสาวคัดตัวนี้แม่นทางต่อต่อเนาะ สาวคัดก็เอาลงคลิปเต็มอยู่เนาะ ได้ยินเบิดเสียงสาวคัดเว้ากับน้องแนวเลยหั้นนะ ก็ไปติดตามกันได้ทางนั้นนำเนาะ แล้วก็ทางตัวนี้สาวคัดก็สิพากย์เอา เนื่องจากว่าติดเพลงอย่างใหญ่เลยเนาะ เปิดสร้างรายได้ไม่ได้หั้นนะ สาวคัดก็เลยมาพากย์เอาแนวนี้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ส่วนว่าเงินจำนวนนี้ก็เป็นเงิน สองแสน กีบเนาะ จากทาง เอฟ ซี ฝั่งลาวเนาะ มอบให้กับน้องเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ให้ หนึ่งพัน บาทเนาะ ก็แปดสิบบาท แล้วก็ฝั่งลาวอีก สองแสน กีบเนาะ สาวคัดก็เอามาให้น้อง
นี่เนี่ยอีกสองแสนพอดีเป็นเก้าแสน
โดย
บ่แม่นได้เงินแล้วสิอย่าขี้คร้านไปเฮ็ดเวียกได้
โอ้ย
เฮ็ดเวียกคือเก่าเข้าใจบ่
โดย
ซอยแม่คันนั้นมีคนนั้นจ้างเฮ็ดเวียกก็ไปเฮ็ด เฮ็ดสวนมันก็ไปเฮ็ด
นี่บ่พอซื้อข้าวแล้วบ่มีข้าวกินแล้ว
โอ้บ่มีข้าวกิน
เออ
โอ้น้องสิเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อข้าวเนาะ เพราะว่าน้องว่ามีมีข้าวกิน เพราะว่ามีแต่เฮ็ดไร่มีแต่เฮ็ดนาแม่นบ่
แม่น
มีแต่รับจ้างไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซื่อๆได้เงินมาแล้วไปซื้อข้าว
แม่น
เป็นแนวใดอาการอันนั้นน่ะเขาเจ้าว่าจะเป็นลมชักน่ะดีแล้วบ่บ่ได้เป็นจั่งติ
ดีแล้ว
ดีแล้วเนาะน้องก็
บ่ต้องกังวลหรอก
น้องก็หายดีปกติแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ออกมาจากคอกอะยังไม่มีอาการอะไรเลยนะก็ขอขอบเจอสำหรับทุกๆคนที่เป็นห่วงน้องเนาะบางคนอยู่ทาง TikTok ก็ไปเห็นคลิปคลิปที่สาวคัดลงตอนแรกหั้นนะตอนน้องอยู่คอกก็คิดว่าน้องยังมีออกหั้นนะก็อย่าซอยเลยน้องเนาะแต่ว่าน้องได้ออกแล้วเนาะน้องก็หายดีปกติแล้วเนาะก็ขอบเจอทุกคนที่เป็นห่วงที่อยากเอาน้องไปโป้เนาะแนะนำให้น้องกินยาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็ขอขอบเจอหลายๆเนาะมื้อนี้ก็มีแต่เอาเงินมาให้น้องซื่อๆเนาะส่วนว่าเครื่องอันนี้สาวคัดสิเอาไปให้ครอบครัวที่ถูกไฟไหม้เนาะขนมนี่ก็สิเอามาแจกเด็กน้อยในหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวให้ผู้ดีก่อนขนมนี่เนาะเบิ่งความความจบของน้องเนาะได้เงินมาเอาให้แม่เนาะไม่ได้เก็บไว้เองไม่ได้ใส่แบบว่าส่วนตัวไม่ได้เอาไว้เองเอาให้แม่หมดเลย
อืม
อ่าให้แม่เจ้านำเจ้าอีกขนมสามโลไปครับตัวนี้เอาเอาสามถุงอู้สาวคัดมาในห้าโมงแลงแล้วก็ยังแดดอยู่เนาะตะเวนส่องหน้าอยู่เดี๋ยวนี้เฮอแต่เฮอแตนอยู่เนาะสาวคัดสิมาแต่เช้าก็ยันมาไม่ทันน้องเนาะคิดว่าน้องไปโซนมันค่ะเขาเจ้าฟ้าวสิไปเฮ็ดเวเฮ็ดงานตอนเช้าไปโซนมันไปอะไรหั้นนะก็เลยมีมาตอนเช้าเนาะมาตอนแลงเอาจังเจอน้องนะสาวคัดมาแล้วมื้อหนึ่งก็มีเจอน้องเนาะมีแต่เอาเงินมาให้ครอบครัวที่ไฟไหม้นี่ไป
Ayo, let's go.
เดี๋ยวมาครอบครัวนี้อีกเนาะ
นะ
มาต่อเนาะเอาเครื่องมาเฮอทางครอบครัวเพิ่นเนาะเล็กๆน้อยๆนี่
อยู่บ้าน
เป็นเครื่องของนี่เนาะเครื่องของปกตินี่แหละสาวคัดกะมีซำนี้ก็เอามาเฮอเพิ่นซำนี้เนาะมื้อก่อนก็เอาเงินมาเฮอเพิ่นแล้วแต่ว่าสาวคัดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงอันอันนั้นหั้นนะไม่ได้ลง YouTube เนาะเพราะว่ามาแวะให้เพิ่นซื่อๆสาวคัดก็กลับเลยเนาะขนมนี่แบ่งกันเนาะเด็กน้อยก็บ่หลายในบ้านเจ้านี่
อืมขอบใจ
มาเอ็ดเลยมา
เอ้าฮะ เอยอยู่
ให้ผู้นั้นเนี่ย
อะไรวะ อืม
มาแต่ไสมาแต่หาหน่อไม้บ่ได้บ่หน่อไม้นะ
นะ บ่ได้
บ่ได้ <laughs> ยามแล้งเนาะหน่อไม้ยังบ่ปงมาเอ็ดเลย
เอาน่ะข้านชะมันน่ะอืม
อ่ะ
เอาอุ่นไปมุก ขับใจ
โอ้ มื้อนี้ก็มีแต่ซ้ำนี้เลยเนาะเดี๋ยวสคัดกะสิ พาเลาะเบิ่งอ้อมๆเพิ่นเพิ่นเนาะสคัดเอาเครื่องมาให้เพิ่นซื่อๆมื้อนี้ นี่เด้อไฟให้เจ้า
ขอบใจ
เอ้เพิ่นไฟเอาให้เจ้านี่เดี๋ยวขนมสคัดสิเลาะแจกเจ้าเนาะ
บอกเอ้ยเจละมาเลย
นี่เนาะ สคัดก็เอาเครื่องจำนวนหนึ่งมาให้เพิ่น
น่าละมา มา มา ย่าเลย
มาแต่หาหน่อไม้ มาชวนเด้อ โอ้มีมีหน่อไม้เนาะสคัดถามกี่สิไปไสอะไปตักน้ำบ่ ทางใดน้ำสร้างในบ้านเจ้า ไกลบ่
แรกจกโก ได้ไกลแดง
ไกลบ่
นี่เพื่อนมันนี่แหละ
นี่เฮือนหลังนั้น
เป็นน้ำสร้างแบบใด น้ำออกบ่อนี่
นำนับด้าน
แม่น
น้ำบาดาล
ดีๆนำมาด้าน
โอ้น้ำบาดาลแบบเพื่อนหลังนั่นบ่
เออ
โอ้คิดว่าน้ำออกบ่
บา
อยู่นั่นน่ะบ่
อายะ
อยู่ทางพุ่น
มองได้น้ำออกบ่
อยู่พุ่น
อ๋อแต่ว่าเราไปตักในน้ำบาดาล โอ้ <laughs> เราคัดสีพาเบิ่งเฮินเพิ่นเนาะเพิ่นได้เฮินลังมือเลยเด้อเนาะ เพราะว่าหลายครอบครัวหลายภาคส่วนมาซอยเพิ่นนะนะ
เอาลอแก้วคือลันปูนเมื่อไหร่กินเมื่อไหร่กิน
นี่ก็เป็นอันไม้ผ้าเฮินเนาะ
อันน่ะคือมวยแล้วเรามวย
ไม้ผ้าเฮินนี่สิเป็นไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่เพิ่นเอามาจักๆเอานะแล้วก็ผ้าเป็นแผ่น
ปูนลาได้
โอ้ ลังใหญ่กว่าเก่าเนาะสคัดก็ไม่ได้มาถ่ายตอนเขาเจ้าเอ็ดเฮินเนาะ เพราะว่า สคัดมาเฮ็ดกันแล้วแล้ว <laughs> เขาเจ้าวัน เอ็ดแล้วหมดแล้ว โอ้บัดนี้เพิ่นนั้น นึ่งข้าวอยู่ตารางเหินเนาะ เพิ่นสิก่อไผ่อยู่นี่เอา ก่อไผ่อยู่นี่แล้วก็มีอันโซนผัก โซนผักน้อยๆเนาะ เพิ่นปลูกมะเพ็ดปลูกอะไรก็ถือไผ่ลวนนะ เนาะ ค่ำแล้วสคัดมาก็ห้าหกโมงเลย นี่เป็นน้ำใสเพิ่นเพิ่นเอาไว้อยู่ตารางในนี้เนาะ ไม่ได้ก่อไผ่ถึงเหินเลยเนาะ พาขึ้นไปเบิ่งได้บ่เฮือนเฮือนใหม่นี่
ขึ้นก็ได้
ไปขึ้น
เอาหน้าฮะบ่ได้ได้ยะนะฮะ ไป
ไปขึ้นเจ้าของเฮือนละพาขึ้น
เยอะ อ่ะตีบ่ได้ได้ยะเดี๋ยวยะมัน
ผัวจะไปไสซะนี่
ไอ้ไอ้ไอ้ ไป นะบ่าว
โอ้ โอ้นี่เหินเพิ่นเนาะเหินลังมือ กะชื่อว่าดีกว่าเก่าเนาะเพราะว่า เป็นอันนี้ค่ะนะเป็นแป้น จากร่างเก่านะเป็นนั่นอันนั้น นี่ก็สิเป็นข้าวสารที่ ญาติพี่น้อง คนในหมู่บ้านสคัดมาซอย หลายผักส่วนอยู่เนาะเป็นข้าวสาร แล้วก็ผ้าห่มผ้าหองนี่เนาะ เครื่องเครื่องที่เขาเจ้าซอยเบิดเลยนี่นี่เพราะว่าเราไม่มีเครื่องติดโต๊ะเลยเนาะตอนไฟไหม้อะนะ มีมอนมอนนี่ลายเนาะ มอนแล้วก็เครื่องนุ่ง แล้วก็พวงนี้ มีแต่ซ้ำนี้เลยเนาะเครื่องซอยเลอ ครอบครัวเพิ่นกะ มีแต่ซ้ำนี้ มีมอนมีอะไร มีซาดเนาะซาดก็มีซ้ำนี้ ลูกเพิ่นสองคนเนาะ นอนกลางคืนกลางมุ้งอยู่ปะ
กลาง
โอ้กลางเด้อยุงยุงลายยันยุงกัดลูกเจ้าเป็นไข้เลือดออกเลย ต้องกลางมุ้งเนาะกลางคืน อากาศกะร้อนอยู่กะคือสิเย็นเนาะยามกลางคืนเพราะว่าประตูบ้องเพิ่นกะโล่งๆหั้นนะท้ายเฮือนกะโล่งหั้นนะ ลมพัดเข้ามาก็คือสิเย็นอยู่เนาะ ก็ถือว่าดีกว่าเก่าเนาะเพราะว่าลางมือเพิ่นมีสังกะสีเนาะเฮือนเพิ่น เขาเจ้าก็ซอยลายเนาะ นี่เลยทางเฮือนเฮือนเพิ่น เป็นคันไดแบบนี้ วิว โซนมันอยู่ภูนะเทิงภูหมู่บ้านนี่นะ สกัดมานะอากาศก็ดีนะ มายามแลงๆ ขนมกะ หมู่บ้านเขาเจ้าเด็กน้อยไม่ได้นะมาไปเธอก็ไม่เห็น เดี๋ยวเธอน้องอีกเนาะ อ่ะ
อืมขอบใจ
โอ้พอดีเจอ
เอาขอบใจเลยมา <laughs> เอาไปเลย
<laughs> อืม ค่ะขอแสดงความยินดีทางครอบครัวเพิ่นเนาะ ได้เหินล้างมืออยู่แล้วนะ เดี๋ยวสักพัดกะสิ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ค่อยขึ้นเดินตกคันไดได้ <laughs> เดี๋ยวสกัดกะสิเดินทางกลับแล้วเนาะค่ำละเดี๋ยวไปหาเอ็ดเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกินดีเนาะ นี่ก็เป็นเหินลังมือของเพิ่นเนาะเดี๋ยวสกัดกะสิขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะ อ่าคลิปนี้สกัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี เบอร์ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสกัดเด้อเนาะไว้พบกัน อี พี หน้า